ซอฟต์พาวเวอร์ด้านนี้นะคะ อ๋อเดี๋ยวขออนุญาต
ไม่รู้น่ารักอ่ะ
พี่ถอยไปอีก
สวัสดีค่ะเขาต้องชอบยาดมเราแน่เลยเนาะตอนนี้
มากค่ะ
ลิซ่าก็โปรโมทยาดม
แล้วตอนนี้ก็มี
ไม่ต้องเป็นคนจีนชอบซื้อเราด้วยแหละ
ใช่
ชอบซื้อ
งั้นเดี๋ยวต่อเลยนะคะ
พี่ขอขยายขยบค่ะ
อร่อยมากข้าวแกงพวกเราชอบมากเลย
ชอบมากเลยใช่ไหม
แป้งตางูเขาก็ชอบกันเหรอ
ใช่ครับ
ขายดีเลย
ถ้าดีที่สุดก็จะเป็นพวกยา
แป้งตางูอ่ะพี่จางเมื่อก่อนใช้ตอนไหนรู้ป่ะตอนหาเสียง มันร้อน ตอนทำแคมเปญ
เดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็มีสเปรย์ด้วยแป้งตังก็มีสเปรย์ด้วย
มีสเปรย์มีเปียก
อันนี้ก็ไอ้
หน้าที่
ขออนุญาตนะคะ
นิดนึงก็ได้ค่ะมากเลยจริงๆเนี่ย ขออนุญาต
ตอนนี้นะครับ
อันนี้เราที่ชอบ
นายกครับขออนุญาตฝั่งนี้
ให้ให้
ครับผมขออนุญาตนะครับ
สวยเนาะ
ขออนุญาตขออนุญาตท่านนายกนิดนึงนะคะ station ต่อไป
น่ารักเลย อันนี้มันอ๋อ
อันนี้สมุทรปราการอ่ะขอนำเสนอหน่อยของดีสมุทรปราการ
เราซื้อไปด้วยแหละ อันนี้คือน้ำมะพร้าว
มะพร้าวค่ะน้ำหอม
หอมจังเลย
อ๋อเหรอ
ขอโทษนะคะเดี๋ยวมุมต่อไปด้านนี้นะคะ ไปค่ะด้านนี้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราต้องออกเลย
หอมมากเลยอ่ะ
ไปเลยไปรอเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
อ่าโอเค
อะไรครับ
เดี๋ยวรัฐมนตรีค่ะพี่บอย
อะไรครับ ทำอะไรนะครับ
ทำหน้าที่เลย
ไม่มีเซอร์ครับ
เดี๋ยวเราเป็นเราเป็นกองเชียร์ให้
อย่าตกนะคะอย่าตกนะคะ
ไม่ขยับเร็วๆหน่อยพี่ขยับเร็วๆเฮ้ยเฮ้ยชนชนพี่บอย รัฐมนตรีชนนะคะไม่ได้นะคะ
แล้วแล้วเลี้ยวเลี้ยวไงอ่ะ
แล้วมันเลี้ยวไงอ่ะ
อ๋ออย่างนี้
เฮ้ยเฮ้ย
เลี้ยวอ่ะ
ขยับตัวขยับตัว สวัสดีค่ะ 你好我爱你 เรียนท่านทูตนะคะ ท่านผู้ประกอบการท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็สื่อมวลชน แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะดิฉันรู้สึกยินดีเป็นอย่างมากนะคะ ที่ได้มาร่วมงานงานนี้ด้วยกันนะคะ แน่นอนว่าปีนี้ค่ะ เป็นปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนครบ ห้าสิบ ปีนะคะ แล้วก็ดิฉันเองค่ะ ก็ได้มีโอกาสไป Official Visit นะคะ ไปเยือนอย่างเป็นทางการที่ประเทศจีนนะคะ ผู้นำนะคะทุกๆระดับที่ต้อนรับคณะจากประเทศไทยของเรานะคะ ให้การต้อนรับอย่างดีมากๆนะคะ ไม่ได้เป็นการว่าให้เกียรติดิฉันคนเดียวหรืออย่างไร นั่นคือการให้เกียรติประเทศไทยของเราค่ะ อันนี้ก็ถือได้ว่าเราเป็นมิตรที่ดีต่อกันมายาวนานนะคะ การไปคุยกับประเทศจีน ก็ให้เรารู้ว่า ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาตลอดนะคะ ดีต่อกัน แล้วก็วางแผนว่าอีก ห้าสิบ ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะช่วยเหลือกันยังไง เราจะปฏิบัติต่อกันยังไง แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อไปอีกยาวนานแสนนานนะคะ อันนี้ก็เป็นแมสเสจที่ประเทศไทยกับประเทศจีนได้คุยกัน แล้วก็มีความสัมพันธ์ร่วมกันนะคะที่ดีมาตลอดค่ะ การท่องเที่ยวเองค่ะ เป็นสะพานเชื่อมให้ความสัมพันธ์ของไทยกับจีนค่ะ ดีมาตลอดนะคะ เราก็วัฒนธรรมของเราเองก็คล้ายๆกัน จริงๆคนของเราก็หน้าตาคล้ายๆกันนะคะ จริงๆเวลาก่อนหน้าที่ดิฉันจะเป็นนายกนะคะ ดิฉันไปที่เมืองจีนคนก็พูดภาษาจีนกับดิฉันตลอดนะคะ ไม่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 ทราบว่าเป็นคนที่ไหนกันแน่ ซึ่งเราเองก็คงเป็นอย่างนั้นอยู่บ่อยๆ ที่ว่าเรามี เลือดเนื้อเชื้อไขนะคะ ที่เป็นคนจีนก็เยอะด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นความผูกพันความใกล้ชิดวัฒนธรรมมีอย่างแน่นอน ปีนี้เองค่ะเป็นปีที่เราประเทศไทยของเรานะคะ ส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวและการกีฬานะคะ การท่องเที่ยวเนี่ยเป็นรายได้หลักของประเทศ เป็นสิ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยจริงๆแล้ว การที่เรามีระบบดิจิทัลเทคโนโลยีดีๆเนี่ยทำให้โลกเราเล็กลงสามารถท่องเที่ยวได้ง่ายขึ้นนะคะ การที่จะซื้อตั๋วไปที่ไหนเนี่ยราคาก็ถูกลงกว่าสมัยก่อนนะคะ แล้วก็เราสามารถเที่ยวระยะเวลาสั้นๆในหลายประเทศได้มากยิ่งขึ้น แน่นอนว่าเราก็คงจะต้องมีการเติมในเรื่องของการท่องเที่ยวเข้ามานะคะ บางทีแซนซันซีอาจจะไม่พอใน โอกาสของทุกๆวันนี้อาจจะต้องมีในเรื่องของ man-made destination ขึ้นมาด้วย ก็ทำให้การท่องเที่ยวของเราค่ะ ไม่ต้องมี low season นะคะผู้ประกอบการไม่ต้อง suffer ว่า โอ้ทำยังไงดีช่วง high ต้อง up ราคาขึ้นให้เยอะ เพื่อที่จะมา cover ในช่วงของ low season ด้วย อันนี้ก็เป็นปัญหาที่กลุ่ม hospitality เจออยู่แล้วนะคะผู้ประกอบการก็เจอกันไม่ว่าจะเป็นโรงแรมร้านอาหารแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ เพราะฉะนั้นเองค่ะ รัฐบาลก็อยากจะสนับสนุนเรื่องนี้ให้เป็นในภาพกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ แน่นอนว่าประเทศจีนเนี่ยคนจีนคนเนี่ยที่มาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยมาเข้ามาเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยมาระยะเวลาหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยบางทีเราอาจจะถูกปล่อยข่าวลือนะคะ ในเรื่องของความปลอดภัย ดิฉันเองในฐานะนายกรัฐมนตรีค่ะ ขอยืนยันว่าได้ทำงานกับทางตำรวจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านผบตรเองตำรวจของท่องเที่ยวเองเนี่ยยืนยันว่าคนจีนที่มาเที่ยวที่ประเทศไทยทุกคนเนี่ยจะได้รับความอำนวยความสะดวกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ถึงที่สนามบินเดินทาง หรือว่าจะเป็นการที่ท่องเที่ยวในจังหวัดต่างๆ ก็เช่นกัน ความปลอดภัยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ที่รัฐบาลนี้นะคะ ให้ความสำคัญอย่างมาก ตัวดิฉันเองเมื่อประชุมกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยนะคะ ก็จะให้นโยบายเรื่องนี้ผ่านท่านรัฐมนตรีตลอด ในเรื่องของความปลอดภัย เพราะว่าเราก็อยากจะให้เป็นเส้นทางที่ว่ามาเที่ยวที่เมืองไทยได้พักผ่อนจริงๆ ได้ enjoy กับวันหยุดจริงๆ ที่ท่านได้หยุดมาเนี่ย มาอยู่ที่เมืองไทยคนไทยต้อนรับคนจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตำรวจของเราก็ทราบกันทุกคนว่าต้องดูแลนักท่องเที่ยวทุกๆคน จริงๆไม่ว่าจะมาจากชาติไหนก็ตามนะคะ ประเทศไทยก็เน้นย้ำในเรื่องนี้เป็นพิเศษว่าจะดูแลเรื่องนี้ให้ดีที่สุดนะคะ ก็ดิฉันในวันนี้ก็ขอให้คำความเชื่อมั่นกับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะว่ามาที่ประเทศไทยเนี่ยเมื่อท่านประสบเรื่องที่ไม่ happy ใดๆเนี่ยทุกหน่วยของภาครัฐยินดีที่จะ support แล้วก็ยินดีที่จะให้ความอำนวยความสะดวกสบายกับนักท่องเที่ยวทุกๆท่านค่ะ แน่นอนค่ะว่าจากสองเรื่องนี้แล้วเนี่ยเราก็เน้นย้ำค่ะว่าการที่นักท่องเที่ยวมาที่ประเทศไทยเนี่ยจะต้องได้ประสบการณ์ที่ดีกลับไปนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการเองที่อยู่ณที่นี้ค่ะ รัฐบาลเล็งเห็นค่ะว่าทุกท่านมีความสำคัญอย่างมากต่อการท่องเที่ยวของประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าทั้งของท่องเที่ยวเอง หรือว่าตัวดิฉันนะคะ ก็จะได้พบกับเอกชนกลุ่มเล็กๆบ้าง กลุ่มไซส์กลางไซส์ใหญ่บ้าง เพื่อที่จะนำปัญหาที่แท้จริงที่เกิดขึ้นกับ industry นี้มาแก้ไขนะคะ เพราะฉะนั้นคือสิ่งนี้ก็ขอให้มั่นใจว่ารัฐบาล support อย่างมากค่ะ วันนี้เองค่ะก็ขอสื่อสารกับทุกท่านนะคะว่าประเทศไทยก็น่าเที่ยวแล้วก็มีความปลอดภัยที่พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ และแน่นอนว่าปลายปีนี้ค่ะ ความสัมพันธ์ทูตไทยจีนเราครบ ห้าสิบ ปี ประเทศไทยก็จะได้มีแพนด้ายักษ์นะคะมาถึงที่ประเทศไทยด้วยนะคะคิดว่าปลายปีนี้เนี่ยน่าจะน่าจะได้ได้เยี่ยมชมกันแล้ว แล้วก็ที่ไหนยังไงก็จะผ่านสื่อสารผ่านทางกระทรวงท่องเที่ยวอีกทีค่ะ ก็แน่นอนนะคะ ความสัมพันธ์ของไทยจีนค่ะ อีก ห้าสิบ ปีต่อไปข้างหน้า ก็ขอให้ผูกพันกันยาวนานแบบนี้นะคะ แล้วก็มีอะไรพึ่งพาพึ่งอาศัยกันไทยกับจีนตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับคุณผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านชัชชาติสิทธิพันธ์เรียนเชิญท่านครับ ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรเรียนเชิญท่านครับ ท่านปลัดคุณณัฐริยาทวีวงศ์ครับเรียนเชิญท่านครับ ท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคุณฐาปณีเกียรติไพบูลย์เรียนเชิญท่านครับห้าสิบปีนะครับรวมถึง ความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นนะครับ นี่ครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้บอกว่าความสัมพันธ์ของเราจะยาวนานต่อไปนี้อีกนานเลยนะครับ และแน่นอนภาพรวมของการท่องเที่ยวเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะครับอันนี้คือภาพแรกวันนี้มีสื่อ